กาบสวัสดีและสบายดีพ่อเม่พี่น้องมื่อนี้มาพบพาะกับตุเดนบันสุกอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะเป็นเวลาเกือบหกสิบโมงอยู่ทั้งบ้านสะบัวพาสร้างไฟเพิ่นมาใหญ่ไฟเฮื่อนสะบัวเข้ามาหลังใหม่เนาะนี่พี่น้องเลยเอากระชได้ไปเห็ดน้ำเพิินอ่าซอยกันจังแล้วั้นะพี่นอนะ้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปซ้มกันเลยอะไร น้องตัวบี้เออเนาะเออสบายดีน้องตุคำลยค่ะบี้สบัดีสบายเออสบายดีสบายดีเลยสบายดีตัวคํานี่นเ็ยังนน่เปิดแล้วอีจากยุกมือจริงๆเจ้าว่าว่าแล้วก็คอยคอยว่าก่อนเห็นบออันนี้คลิป่อยไม่วานี่คอยสีไปวงว้ได้ในนิ้วมือเห็นไห่นะควงว่ายอยเลือนอยู่คิดว่าพนวงอีช่างไหน่อยวงว ไฮมีจุดเด่นอยู่ใส่คอยสีวงไว้เลยบ่เนี้บล็อกบดล็อกดำจันดำบล็อกช่วงช่วงชงการนี่สีถอดได้เป็นหลังมันสีดำเด้เด่นน้าเด้หน้ามันถือมมันหลอนเนาะมันสีหลอนเนาะทำไมมันจีตกราคาอ่าอ่ากุญแจข้างอ่างกุญแจร้านเห็ดเดินสายไผ่บ่เนาะเดินยายสายไผ่อยู่แล้วบ่เห็นแล้วบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นโอ้ดวงใจอันอ่าเหรบเหรอ เรบวเป็นตาพรางเลยก็โอ้ยย่าได้เชื่อสายไฟไปถามน้บ่าวพันก่อนพันสีมีแนวให้อันซอยบ่ออันใดซอยได้ก็ซอยเพันเนาะมันจังประหยัดเวลาเอาเลยกับซอยกันแล้วไวเลยกับเมื่อเพันกับฝ่าเมื่อได้เนาะเห็ดเพีเดียวเนาะโอ้สบายดีเด้อน้าบ่าวเลยโดยสร้างไฟฟ้าเนาะเจ้าห้าพี่น้องเอ้พอุปกรณ์เพันกระซื้อมาครบแล้วไม่แต่ ตงมือเลยบานนี้นางบาดนี้ตู้เด่นเซ็ดนังบ้านนี้มีแนวหอยซอยบ่เนาะมีแนนั่นแหละหประตูเออเรืเลต้องหประตูเซาบัวประตูเจ้านี่เจ้าบุไายหอบ่อโอ้สงสัยฝืนลืมเนาะสงสัยิ่นลืมพี่น้องเลย ฝืนมาเพ้่นเลยนนางซื้อยู่ได้ิ่นน่งหน่นเชยคุชายฝืนลืมอ่าเพื่อนิ่นหลอกแม่นุณชายิ่นปยากได้อยู่ไหมักอันนี้ิรนอยากกันบอสัยก็ได้เพื่นวะแม่นอกก็สิเมื่อแล้วใส่เพิ่นบอสัยใส่กันหยอกเพิ่รองไงเนาะใด่หัวถ้าเพิ่นเอาวกแจมมาขครไงอือถ้าเพื่อดอกปบันชั่วโมงสองชั่วโมง ประมาณสองสัปโมงน่าจะแล้วเนาะขาดว่ะบุ๊มบิ๊มยังขิดนปะหน่าจะแลี้ยวกบุรายบุลวงบุรายปนได้เนาะโดยพอได้ในวันง่ายไพ่อย่บ่อยต่อต่อต่อเพิ่มต่อเพม่าไม่เล่นไม่ดีโดยโดยโดยมันยังบุยไฟด้วยเฮือนเพชรไม่อืแบบว่าง่ายมาแต่เฮือนเก่ากระแมนเนาะแง่แง่ฉันใส่เฮือนเก่ากับเท้ากับโบได้มากมันดอกแต่ว่าเท้าโดยเอาต่อเงี้ยมาใส่ซื้อเออโดยแล้ ยังไงหนิเจ้าสิบอทายบ่เจ้าคือบอ่มาขายี่เพิรนโอ้ก็ด้ว่าเจ้าวันสิบอไฮไซให้อ้หลุดใหม่อ้หอหนี้ห่อนี้ขหองก้อน่องก้อนนี้ไงัวไไรอามันเป็นยังไายจักเดบแบบอเจมอะไนหรือว่าใส่เม้งรรมดาใส่ลองไายด้วยตัวดินห่ออื่นตัวไข่ในเพิ่อยูเป็นห้อนี้มืนมันหลอกบอ่ บ่ควาจก็นำนลูกได้กระเจนนี่เขยียไได้หนบ่ไอตัวเด่นเด็กใช่น่ะคือง่ายๆหนึ่งบัวเล่าเราดึงเข่าบ่อ๋อมนงักมันงักอืมงันห้อควนเนอะบัวเนอ นี่จะมาบึงนี่จะมาบึงวิธีขคอาเพราะาทุกห้องเาคอยเียร์ด้เบิต่นะังไม่ทหนี่ดันขามาหนึงดึงขมาิแต่ว่าตัวนี้โมเมนต์อ่อกไปก่อนเ่ื่อปยนี่ต้องไปถือลูกไม่ได้เนาะคันบถือลูกมันยัใครมาได้ได้ อ่าสมีแล uh, oh, hmm. ้วอยู one, right? ่ในสาสี่พวงนี่โดยอิปแมนเซตบาทเฮ็ดบะนี่แมนว่ะนี่โอ้ง่ายง่นีแต่เจ้าดึงเข้ามาแมนจะลองเห็ดดูอ่ะลองเห็ดดูใช่บ่ลองเห็ดลองเมืองดูห่ะนี่เมืงเน่ขายแบบนี่ ดึงเขามาดึงประตูเขามาก่อนดึงเทิงบนบิดแบบนี้บิดไปทางไหนอะน่ะอ่าปะ ทำคนก็จะคนร่มยังกันอยู่ข้างนอกเนาะเ้าเนอตูบ่เยื่อลางเนี้ยโอ้ยแม่พูดล่งเดียโนะจากดน้ำไหลมืออยู่ไาเพิ่นน้ำบ่อ๊มันบุหงเนาะอ้เพิ่นกับขาลูกเพิ่นสบายลมาเนี่ยก็ได้เพ่ไปเพื่อนไปต่อนเพื่นให้ดีก่อนนะเสียบไฟมาก่อนเสียบไฟมาใส่ก่อน มีมีบ่ปักเสียดนี่บ่มีอยู่นี่ครับเสียดเอาไปเสียดแล้วได้ไปก่อนเด้อเสียบเฮาสิดึงรถนีบ่นี่จังวะเป็นเาดเนาะเสียบพอ้มีไฟมีไฟต้องมีไฟมาซีสก่อนเด้อมีไฟาสบายดีโดสบายดีคดต้องใส่ไฟให้กุก่อนอย่าเนาะอ่าแม่น เ้หอนบ่ีบเอ้าสบายดีน้างตู้ไซน์เนาะคุ้ำเนาะเอาน้องตู้คำาะซาบเดืนนะบ่นั่งนั่งเน้วยตั๋วขาให้เ้วเปิดบ่อเอาแนบ่โอ้รถพนุไปใช้งานบ่ยนิไปยุ่งหนิครังเลยจะืชื่ออย่งบ่ปูนปูนชาวัวเสียได้สิงุกเจ้าเน้ เลืมบ่ฝนเลื่อมบ่ทำเพี้ยงกันทำเที่ยวกันเอาเที่ยอมแล้วเลืมแล้วเพลืมแล้วขอโทษได้เองขอโทษเชียวขอโทษอ่าจัดซ้อมก็ให้ซื้ออ่ะสามสอบเนาะอ่เอาสิเขาลืมแล้วแต่ออกแผนไหมแผ่นอะไรจะเสียนอยากไปซื้อบ่ให้ชาวบ้านชั้นเอารถชั้งเขามาส่งรถไปซื้อในนี่ก็ได้ในนี่ใกล้ๆเลยอืงให้เขามาส่งให้ อเพราะว่ามันใกล้หมแล้วครับค่อยนะคอยประจักษ์ค่อยเฝ้าเน่ยคอยเฝ้าไปเอาสร้างไฟ้าคอยม่อมให้ตุ้มทำพิซ้อบเ้อแต่ไม่ด้นาเท่าไ่บัวบ่อปูนเลยให้ตจะท่วไขว่มาห่อนหันแล้วนอเสือ็โดนได้นะทำพิซ้อบเลยตุ้มเนาะมอแต่การนอนพอหอบกบมาด้านไปเลยเนาะเป็นยังไงบ้งนีมีคนเตะให้แต่บ่ มีคนเท่นเอกันบ่ท่นมีกัเทเอพราะว่าไดียซัมมีฮนะเทกนได้เทอไปนอกแม่งบ่มฮอบ่แม่ีอออบ่แม่การเพื่อนเนาะเออกันสักาเพื่อนเพราะว่าอ้อมขาดกันเจิญเมาบให้มันนั่นเนาะการเพื่อนองนี่แม่แม่งไปบ้านไปซังนี่แหละเนาะไปมาชมเยะเพราะว่ามันจะใ้ใจกันนี่ตามสอบสิบา่า แรงมากหนึกวงนึ่งพอเราวาข่อยเททังนี้ก้อนเบอรเทไปทงนี้ทำนั้นยังบุได้เทจะทงนั้นกยังคุได้เทข้างข้างหน้าเทแต่ข่าย้านสามสองทางนี้เทแต่เบอรนี้เทเดข่นยังดื้นันห่อนไ้ข่อยห่อนข่อยไปยุ่นอกกันขอยาดนามสี่สิปีุประมาณคุณแลสิ้าปีคุณแล น้เรายปซิไปปีแล้วก็พอได้อยุ้ยพอได้อยู่เห็ดไฟเขาเนี่แหละน้ำบ้านน้ำเพื่อนเขาได้แก้ไขเนาะพ่เอได้แก้ไขพ่อได้แบบว่าผู้เฒ่าอยู่เฮือนอยู่หน้ามันไฟบุหงบุยังกะแล่นไปหาตาบ้าเพื่อนอย่ดงเดียวเดินไปแปลงไปอ่าพ่อได้ราคากันเองเออราคากันเองวงเทือกจะแยกแถวค้าหนึ่งก็ได้กูลงมวลายกันเนาะ แต่ว่าอันไทยมันหุ้งอยู่นี่เอาไปแป้งไงมันบุ้งก็ได้บอสโอ้ยสบายสบายง่ายเลยตัวน้งไม่ยากเลยอากาศฮ้อนจริงเนาะอากาศฮ้อนยังไงให้พอเดือนนั่นสี่เดือนห่างคุณสมการเนาะรู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนนี่ยังพอนี่เปลี่ยนอะไรเสียงเจ้าก็บรสบายนี่แล้วบบบอนรู้สึกบัสบายเลยงานก เพิมเป็นนงจงจอยเจ้วก็ดง่ายเนาะว่าอากาศจะเทียบปั๊บเทียบเปลี่ยนเนาะย่ามื่อคืนแบบเย็นย่ามื่อคืนนะแต่ว่าพอย่มแบบสวยมากสนีเดี๋ยวห้อนอยู่กับอะไรอย่างเา้รถนี่มาถึงแง่นี่มันเย็นบรงรถัอนแม่ทาปับตร่งกันแม่ดแะเสื้อเริ่มเปียเลยเกรื่อสบาเลยนว่าเริ่มเจ็บัวเจ็บหาง ยาพินเนาะเ่อเปียกแล้วเริ่เปียกแล้วเปียกคืกการางลังคือผลสีตบเนาะเริ่เปียกเลืเปียกแล้วห้อนเอ้าขือตอนนี้เนาะก็ตอนนี้ก็เดนี่่เลยเข้าห้อนได้อากาศหนาวุได้ก็เือนั์แล้วหูกระเดงเขาเด้งเได้ดิขนตอนลิ้นไผ่ดิขึ้นตอนเชียร์ด ยงบอกเลยไม่บอกยังสอยงสอนแู้ขันลีลุัขันนี้คี้คัอันนี้เลิกแล้วเลิกแล้วเดี๋ยวนี้กระดิ่งบ่บ่า่เดี๋ยวีเวลากรดิ่งี่เติมเตเช้ามาได้กัไปเลี้ยไปงานโดยเอ้าตุเรนคอยลืมเห็นเร้ติดแต่โดนบ่เนาะอันนี้บ่ไทสราเชียน้วอันนี้เนะเจะโดนระเบิดเนาะ <c ười> คือสิสว,าวา่างก็บัดกลางคืนบ่มืด่ดกลคืนมาเล่นพ่นทิดไฟเนอแจ้งอแจ้งเอี่มาเนคือสิแจ้งอย่าออมามากกับมืเนาะโดยเออยาลดองตบีไอ้่ขามาวันน้เจ้งเนาะพ่คนฟังคักอันนี้เทปูนเลยบอเทปูนใส่ยางรถเนาะใ่างรถนรเทิด กะว่ากะได้เนาะพอยอมใส่กลางตัวลงบ้านเอามสิลมบ่บ่แม่ติลมฟังเลยฟังเลยฟังักัดลไหน่บ่ฟัง่ะโอไปรวยดฟังแล้วฟังแล้วอืมีแต่มีแต่อันหันเพิ่นสิยับจะหันน็อตออกเหันน็อตออกนี่ออกได้เลย ไปแค่อะไรเดียวหนเรื่องหัวใจเป็นอะไรเดียวหนึ่งจโสดคือเก่าโสดคือเก่าโสดโสดคือเก่าโสดคือเก่าเนาะใงมุมีครูเนาะแในมุมีคูอบางกันตอนแรกก็มีคุยๆแต่กันเงียบหายเงียบไปเลยมีวุฒิเจ้าได้เงียบบอสขอโทรศัพท์ปล่อยเฟย์นะเขาเงียบบอกันมีบางคนกะเขาเงียบเองเขาเงียบเองกะบมันเงียบเนาะกะบมัเป็นอยัง คือว่ายั่งทอดอันทอดแ่เนาเนาะอืขยูไวนี่เนาะยคอกรบแม่กับลูกแต่นะดีสบายพี่้องเนะโดยมีขอผูกัดกเคยสิไปขางในก็ไปะน่อพี่้องเนาะจะไปเห็นมิสระดไป่วงเราวงก็ได้เอาเพื่นโดยโ พี่น้องยังเอะเลย่าพี่น้อยเดินเนอะอ๋อสำหรับคลิปนี้ตุเด่นกับสิคอจบคลิปไปเพียงยสันีิพี่น้อยเนาะเข้ามาเมืองมาชมและใหก้กำลังใจนี่ได้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจทางาตุเด่นเนี่ยเด้อเนาะจะกะปัสสิประมาณนี้พี่น้องเนาะตุเด่นกับสิดได้ไปเทีาทางอันสร้างนี่กะเป็นเป็นนาบ่าว หน้าบ้าของตู้เดนเนาะก็ะชิได้ไปจับซอยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเ,พน,เพนเห็ดนะฮะพิ่นต่อพื้นฐานมันเรียแล้วนฮะก็มันเน่งสายฟืนสายไฟซอยเพิ่อนนนังง่แหละพี่น้องเลยอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เดนไปก่อนเพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ